สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่แผนการตลาด BNN Direct ทุกท่านครับ จะดีไหม ถ้าคุณมีธุรกิจที่เกิดจากการซื้อกินซื้อใช้ของคุณเอง และคนอื่นๆในเครือข่ายผู้บริโภคของคุณ เริ่มต้นง่ายๆ แค่คุณเลือกสินค้าอะไรก็ได้ของ BNN Direct เพียง 200-400 บาท สะสมจนครบ 250 PV เพื่อทำคุณสมบัติของตัวคุณเองให้เป็นตำแหน่ง S เพื่อรับรายได้จากแผนการตลาดของบริษัทนั่นเอง มาเริ่มกันเลยนะครับ ตำแหน่งทางธุรกิจของ BNN Direct มีทั้งหมด 5 ตำแหน่งครับ ตำแหน่ง S 250 PV ตำแหน่ง M 500 PV ตำแหน่ง L 1,500 PV ตำแหน่ง XL 3,000 PV ตำแหน่ง XXL 5,000 PV รายได้ช่องทางแรกคือ รายได้ค่าแนะนำสูงสุดถึง 130% ตามรายละเอียดนี้นะครับ ชั้นลูก 100% ชั้นหลาน 20% ชั้นเหลน 10% รายได้ช่องทางที่ 2 รายได้ top up ในทุกๆ ครั้งที่เรามีการซื้อกินซื้อใช้สินค้าในรหัสของเราเอง เราจะได้รับ rebate ทันที 30% ของคะแนน PV และในทุกๆ ครั้งที่ทีมงานชั้นลูกของเราซื้อสินค้า เราจะได้รับ 20% ของคะแนน PV รายได้ช่องทางที่ 3 เป็นรายได้บริหารทีม หรือที่นิยมเรียกกันว่า รายได้จับคู่นั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตัวเราอยู่ในตำแหน่ง XXL กรณีที่ 1 ถ้าเรามีคะแนนฝั่งซ้ายเข้ามา 5,000 PV และมีคะแนนฝั่งขวาเข้ามา 5,000 PV จะเข้าหลักเกณฑ์ 1 จับ 1 โดยจะนำคะแนนทั้งสองฝั่งมารวมกัน คือ 5,000 บวก 5,000 เท่ากับ 10,000 PV คูณด้วย 40% เท่ากับว่าเราจะมีรายได้ทันที 4,000 บาท กรณีที่ 2 ถ้าเรามีคะแนนฝั่งซ้ายเข้ามา 5,000 PV และมีคะแนนฝั่งขวาเข้ามา 10,000 PV จะเข้าหลักเกณฑ์ 1 จับ 2 โดยนำคะแนนทั้งสองฝั่งมารวมกัน คือ 5,000 บวก 10,000 เท่ากับ 15,000 PV คูณด้วย 40% เท่ากับว่าเราจะมีรายได้ทันที 6,000 บาท กรณีที่ 3 ถ้าเรามีคะแนนฝั่งซ้ายเข้ามา 5,000 PV และมีคะแนนฝั่งขวาเข้ามา 15,000 PV จะเข้าหลักเกณฑ์ 1 จับ 3 โดยนำคะแนนทั้งสองฝั่งมารวมกันคือ 5,000 บวก 15,000 เท่ากับ 20,000 PV คูณด้วย 40% เท่ากับว่าเราจะมีรายได้ทันที 8,000 บาท จะเห็นได้ว่าแม้ทำงานในสายอ่อนเท่าเดิม คือ 5,000 PV แต่รายได้เพิ่มขึ้นจาก 4,000 เป็น 6,000 และเป็น 8,000 บาทเลยทีเดียว รายได้ช่องทางที่ 4 เป็นรายได้บริหารองค์กร หรือที่นิยมเรียกกันว่ารายได้แมทชิ่ง ซึ่งในแผนนี้รับสูงสุดถึง 10 ชั้น โดยแบ่งตามลำดับดังนี้ ชั้นลูก ชั้นหลาน ชั้นเหลน รับ 4% ของรายได้จับคู่ และอีก 7 ชั้นที่เหลือ รับ 2% ของรายได้จับคู่ นอกจากรายได้จากแผนการตลาดแล้ว เรายังมีรายได้จากการขายปลีกสินค้าอีกมากมาย รวมถึงโอกาสในการท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศฟรี และลุ้นรับของสมนาคุณอีกมากมายจากทางบริษัท หากคุณสนใจที่เข้ามาทำธุรกิจร่วมกับ BNN Direct สามารถดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ www.bnn.direct.